ญี่ปุ่นก็แค่ลำปาง ที่วัดพระธาตุดอยพระฌานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง วัดตั้งอยู่บนดอยนะคะ วิธีการเดินทางวิธีแรกนะคะ เรามาซื้อตั๋วรถเพื่อรอรถสองแถวค่ะ รับส่งขึ้นดอย อีกวิธีก็คือถ้ารถใครแรงก็สามารถขับขึ้นไปได้เลย และวิธีสุดท้ายเดินขึ้นบันไดจ้า วิธีนี้มู่ไม่สู้นะคะ สังขารไม่ไหว ด้านบนแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งวัดไทยค่ะ ศิลปะสไตล์ล้านนา มองเห็นพระธาตุสีขาวโดดเด่นนะคะ ยอดฉัตรสีทอง บริเวณสองข้างทางนะคะ มีการประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ หลากหลายองค์ค่ะ ทำบุญกันให้ฉ่ำมูให้สุดหยุดที่รวยค่ะ เมื่อเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เราจะพบกับด้านหลังพระอุโบสถที่มีภาพปูนปั้นลายต้นโพสีทองค่ะ บริเวณนี้นะคะ เราจะพบกับวิวอำเภอแม่ทะและอำเภอใกล้เคียงไกลสุดตาเลยค่ะผู้แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนะทุกคนมันจะสวยมากเลย ถ้ามาหน้าร้อนก็จะแล้งๆแบบนี้ค่ะ มองย้อนกลับขึ้นไปนะคะ เราจะเห็นอุโบสถล้อมด้วยบันไดนาคนะ มาถึงแล้วนะคะ เราจะเข้าไปกราบพระด้านในนะคะ ภายในอุโบสถนะคะ ตกแต่งเป็นสีทอง สวยและงดงามมากเลยค่ะ กลับออกมาจากอุโบสถนะคะ เพื่อที่จะเดินไปอีกฝั่งระหว่างทางก็จะมีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆค่ะ เมื่อเดินมาถึงอีกฝั่งนะคะ จะรู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะทุกคน ตามบันไดทางขึ้นนะคะ ประดับไปด้วยระฆังแล้วก็ป้ายขอพร พระพุทธรูปไดบุสึตั้งตระหง่านท่ามกลางป่าเขาเขียวขจี องค์นี้เป็นองค์ที่จำลองมาจากพระไดบุสึแห่งวัดโคโตคุ ที่เมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเชื่อกันว่าการได้ขอพรพระไดบุสึจะทำให้เรามีอายุยืนยาวและสุขภาพแข็งแรงค่ะ